เอาค่ะพี่น้อง มาพบพ้อกันเนาะค่ะ บาดนี้ สำหรับทุกคนรอคอยกันหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับที่ทุกคนรอคอยกัน แอนนาเกาหลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
สวัสดีค่ะแม่ สวัสดีค่ะ
อ้าว สวัสดีค่ะคนสวย เป็นยังไง
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหม หนาวกันไหม
หนูตอนนี้น้องแอนนาลงมาแถวภาคใต้ค่ะ ไม่ค่อยหนาวเลยค่ะแม่
คงจะพออยู่เนาะ ถ้าไม่หนาวเท่าไหร่เนาะ
ค่ะ ค่ะ พอดีหนูย้ายงานมาใหม่ก็เลยเป็นยุ่งๆ หน่อยค่ะ
โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ย้ายมา
ค่ะ
ก็เลยเห็นแม่ทักมา หนูก็เลย หนูทำไว้นานแล้วนะคะแม่ หนูต้องขอโทษจริงๆ น้องแอนนาไม่มีเวลาเลยค่ะ
เออ เอา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร FC แม่รอแอนนาได้ อ่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ดูก่อนเด้อ สำหรับงวดที่ผ่านมาของแอนนานี่คือต่องวดนะคะพี่น้องเด้อ นี่คือการต่องวดของแอนนา หลักร้อยนี่แอนนาวางไปที่ 0 3 7 4 5 เข้าที่ 0 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลักร้อยนี่เข้าที่ 0 หลักสิบบน 9 กับ 0 หลุดไป หลักหน่วยบน 9 กับ 0 โอ้ 9 กับ 1 หลุดไป หลักสิบล่าง 4 กับ 5 หลุดไป มาเข้าของไผบัด เข้าที่หลักหน่วยล่าง 3 2 เพราะว่าเลขล่างออก 3 กับ 2 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าที่หลักหน่วยล่าง หลักร้อยเข้า เดี๋ยวกันเด้อ แอนนาให้แม่เว้าสู่ FC ฟังกันเด้อลูก
ได้ค่ะแม่ค่ะ ได้จ้า
สำหรับชุดสรุปของแอนนา เลขฝันของแอนนาคือ 283 มาตัดเล่น แอนนาบอกให้ตัดเล่นคือเลขฝัน วงกลมไว้นี่คือ 283 ค่ะ ตัดเล่นก็คือ 2838 แล้วก็ 3223 เข้าที่ 32 ส่วน 860 เลขคำนวณผิด 890 เลขคำนวณหลุด 04 เลขคำนวณหลุด เพราะว่าเลขออก 044 85 โอ้ 58 เลขคำนวณหลุด ทีนี้มาเข้าเลขฟันบน 2 ไปอยู่ที่ล่างเนาะแอนนาเนาะ
ใช่ค่ะแม่ใช่ค่ะ
ฮัลโหล ฟันบน2ตัวเดียวไปอยู่ที่ล่าง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฟันล่าง5ตัวเดียวผิด ทีนี้มาดู คลิป15ชุดของแอนนา พี่น้องเป็นจังไดแอนนาว่า ถ้าเขาเลขล่างจะเป็นตัวกลับกะเว้ากันมาตามืดเฮาออกคลิปแรกเนาะแอนนาเนาะ
ใช่ค่ะถ้าล่างหนูให้กลับค่ะ
ค่ะถ้าเป็นล่างกลับแต่ถ้าเป็นบนจะเป็นตัวตรง สรุปแล้วยังมีผู้โชคดีกับแอนนาอยู่นะ32
จริงเหรอคะแม่หนูยิ่งกลัวว่ากลัวแบบถ้าลงเร็วแล้วหนูกลัวคนจะมองข้ามกลัว
ใช่
FC จะมองข้ามนะคะแม่
ไม่แม่ย้ำบ่อยแม่จะย้ำบ่อยแล้วว่าใกล้วันหวยออกแม่จะมาย้ำของแอนนาตลอดเพราะว่า FC บอกว่าให้ดู15ชุดเต็มหน่อยให้ดูคลิปสรุปหน่อยประมาณนี้นะ
อ๋อค่ะโอเคเลยค่ะ
แม่จะย้ำ แม่จะย้ำอยู่ทุกคลิปใกล้วันหวยออกแม่จะย้ำว่าอันนี้คือชุดเต็มของแอนนาเด้ออันนี้คือชุดสรุปของแอนนา แม่จะย้ำตลอด
อืมค่ะ
โอเคทีนี้เรามาต่องวดกันเลยเนาะ
ค่ะแม่ต่องวดกันเลยค่ะ
วันที่16พฤศจิกายน67แอนนาเกาหลี แอนนา เกาหลี อ่ะ โอเคจัดเป็นเลขวิ่งหรือประมาณไหน
งวดนี้จะมาแบบนี้นะคะส่วนหลักสิบหลักหน่วยนะคะน้องแอนจะไม่ให้นะคะแม่เพราะว่ามันหลุดมา2 งวดแล้วนะคะน้องแอนขอปรับปรุงสูตรนะคะแม่
ตัวที่จับหลักมันจะหลุดใช่ไหม
อ่า ใช่ค่ะเดี๋ยวหนูจะให้แค่หลักร้อยเนาะหลักร้อยเราเดินดีเนาะแม่เนาะเรายังไม่หลุดสักงวดเนาะค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หลักร้อยเรายังไม่หลุดสักงวดนะเดี๋ยวหนูให้หลักร้อยก่อนนะคะ หลักร้อยมีอยู่ที่5ค่ะแม่5 1 7ค่ะ
5
3 6ค่ะ
1 7 3 6
ค่ะ หลักร้อยนะคะ
มันจะมี5ตัวเหมือนเดิมเนาะ
ใช่ค่ะแม่5ตัวเหมือนเดิมค่ะสูตรนี้คือสูตรระยะยาวของน้องแอนนาค่ะ
โอเคถูกต้อง ทีนี้ตัววิ่ง
โอเคเนาะแล้วก็มาเนาะวิ่งนะคะแม่อ่ะหนูจะสรุปวิ่งให้ก็คือฟันไปแล้วสรุปนะคะสรุปวิ่งบนล่างเลยค่ะเอาเป็นสรุปวิ่งบนล่างเลยนะคะ
สรุปวิ่งบนล่าง
ใช่ค่ะ
วิ่ง
4และ8ค่ะ
บนล่าง 4 8
ฟันไปที่เลข8ค่ะแม่
ฟันไปที่เลข8โอเค
จับชุดวินกันเลยค่ะแม่ จับชุดวินหนูให้วินนะคะหนูให้วิน วินคือ FC สามารถไปจับเลข3ตัวตรง3ตัวบนได้นะคะสำหรับชุดนี้นะ
อ๋อชุดวิน
ค่ะชุดวินหนูให้ชุดวินค่ะอยู่ใน15ชุดนี้แหละค่ะแต่หนูตัดแค่2ตัวให้เฉยๆแต่ถ้าใครอยากเอาไป3ตัวบน ก็3ตัวบน3ตัวโต๊ะนะคะก็ไปตัดเล่นเองได้เลยค่ะ
จัดมาเลยกี่ตัวคะ
ทั้งหมดมี6ตัวค่ะแม่
โอเค
4 5 7
4 5 7
8 2 1
8 2 1
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นชุดวินได้ใช่ไหมเลข6ตัวนี้ชุดวินได้เนาะ
เรามาจับคู่กัน ชุดวินได้ค่ะแม่เพราะว่าชุด15ชุดเต็มของน้องแอนนานี่หนูเคยพูดก่อนหน้านั้นนะคะว่ามันมาได้ทั้ง3ตัวเลยนะคะแม่
แล้วแอนนาจะจับ
ค่ะมันมาได้ทั้ง3ตัวบน
ค่ะแล้วแอนนาจะจับวินให้
ค่ะ
FC ไหมหรือว่าจะให้ FC วินเองหรือว่ายังไง
ให้ FC วินเองค่ะส่วนเลข3ตัวบนนะคะ
มา
ส่วนถ้า3ตัวบนอ่ะเดี๋ยวน้องแอนจะมาให้วันชุดสรุปแล้วกันค่ะแม่อันนั้นชุดงบน้อยนะคะ
ค่ะ
ใกล้ๆวันผลออกเนาะวันชุดสรุปนะคะอันนั้นหนูจะมาฟันให้เม็ดเดียวหรือ2เม็ดก็แล้วแต่เนาะ
ค่ะ
วันชุดสรุป
ค่ะ
วันนี้เรามาเอา15ชุดเต็มก่อนนะคะ
อ๋อทีนี้เราจะวาง15ชุดเต็มเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ก็หนูก็จับมาจากชุดวินนี่แหละค่ะ15ชุดเต็ม
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เพราะว่ากระดาษจะไม่พอเราต้องใช้กระดาษ2แผ่น1 พฤศจิกายน67 15ชุด เต็ม แอนนา โอเคจัดเลยค่ะ
ทั้งหมดนะคะมี15ตัวมี15ชุดนะคะ
ค่ะ
45ค่ะแม่
45
47
47
48
48
42
42
41
41
57
57
58
58
52
52
51
51
78
78
72
72
71
71
82
82
81
81
แล้วก็ 21 ค่ะ
21 1 2 3 4 5 6 7 โอเค เป็น 15 ชุดเต็ม
ค่ะ ก็งวดนี้น้องแอนนาก็ขอให้ FC ของแม่ซินแล้วก็ FC ของน้องแอนนา ถูกหวยร่ำรวยกันทุกคนนะคะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแม่ค่ะนะคะ ขอให้มีโชคหล่นทับ ขอให้เงินเทวดาหล่นทับหล่นทับร่ำรวยร่ำรวยค่ะ
โอเคค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ น้องแอนต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีรีบน้องแอน
เดี๋ยว เดี๋ยวให้แม่ถามก่อน เราจะมาสรุปกันวันไหนดี อยากให้ FC รู้บ้างว่า เพราะว่าถ้า FC จะไม่มีวันที่แอนนาจะสรุปน่ะ มามักจะถามแม่ครัวเนาะ แม่ครัวก็จะไม่มีคำตอบให้ FC
วันที่ผลออกวันที่ 16 วันนี้ก็วันที่ 6 เนาะ เอาเป็นประมาณวันที่ 13 13 14 ได้ไหมคะแม่
โอเค
วันที่ 13 วันที่ 13 แล้วกันค่ะ โอเค วันนี้ก็วันที่ 6 อ่ะ ตรงกับวันที่ 13 เลยค่ะ วันที่ 13 เดี๋ยววันที่ 12 ตอนเย็นแม่ทักหาหนูอีกทีนะคะ เผื่อกันหนูน้องแอนลืมค่ะ พอดีน้องแอนอาจจะทำงานกะดึกนะคะ
เพราะว่าเราจะต้องเผื่อแอนนาทำงาน เผื่อมีโอ มีอะไรบ้าง มันจะเว้นวรรคไปอีกใช่ไหม ทีนี้
ค่ะ พอดีน้อง
ถ้าวันที่ 13 มันก็โอเค เพราะว่า FC จะได้หาจัดลอตเตอรี่ไว้ทัน จะไม่อั้นไม่เต็มก่อน
ค่ะ วันที่ 13 เดี๋ยวน้องแอนมาสรุปให้เลยค่ะ
โอเค ขอบคุณมากเลยจ้า ที่ให้อำนวยความสะดวกและนัดวันที่
ค่ะ
โอเคเนาะ
โอเคนะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สายเพิ่นเข้าพอดีพี่น้อง <laughs> สายเพิ่นเข้าพอดี เกียบบ่ได้ยิน อ่ะ ได้ยินนำกันแล้วทั่วถึงสู่คู่สู่คน บาดที่นี่มาเบิ่งกันเฮา มาเบิ่งกัน 15 ชุดเต็ม ของแอนนา เอามาเบิ่งอันนี้ก่อน มาเบิ่งเลขวิ่งเลขแล่นก่อน เลขวิ่งเลขแล่นของแอนนาเกาหลี หลักร้อย 51736 งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อน ใจเย็นๆ เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่คือหลักร้อยงวดที่ผ่านมา 03745 เข้าที่ 0 รอบนี้ 51736 สิเข้าตัวใดพิจารณาเบิ่ง หลักหน่วยเพิ่นว่าปักหลักนี่มันหลุด เพิ่นเลยบ่ปักให้เฮา เพิ่นเลยเอามาสรุปวิ่งบนล่างสองตัวมาตัว 4 กับ 8 บางทีอาจจะมาถึง 2 ก็ได้ เพราะว่าอยู่ในชุดวิน อยู่ในชุดวินหกตัวมาบนล่าง ชุดวินหกตัวมาบนล่างอยู่ในชุด 15 ชุดเต็มเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 457821 นี่คือชุดสรุปงวดที่ผ่านมาเพิ่นฟันให้มันหลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพิ่นฟันให้มันหลุด ละบาด 15 ชุดเต็มงวดที่ผ่านมาเข้าตัวกลับของล่าง มารอบนี้ 15 ชุดเต็มอยู่ในสี่ตัว หกตัวนี้ไหม พี่น้อง อยู่ในหกตัวนี้บ่ มีค่ะ มีเบิดคู่ตัวพี่น้อง มีเบิดคู่ตัว เลขหกตัวมาจัดเป็น 15 ชุดเต็ม ละเฮาสิมักตัวใด ละเฮาสิมักตัวใด ให้พี่น้อง อ่ะ เรียงใส่กันไว้แล้ว แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอไว้พิจารณา 15 ชุดเต็มมีตัวใด เดี๋ยวบางทีผู้บางคนเพิ่นบ่นั่นบ่ดี หูตาบ่ดี เพิ่นก็สิบ่รู้ว่ามาตัวใดเนาะ มีตัวใดแน่ 15 ชุดเต็มมี 45 47 48 42 เขียนไว้ไว้เด้อค่ะพี่น้อง ผู้บ่เห็นหูตาบ่ดีเด้อ 45 47 48 42 41 หลัก 4 หลัก 5 มี 57 58 52 51 หลัก 7 มี 78 72 71 หลัก 8 มี 82 81 และ 21 อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับ อ่ะ ให้แคปทั้งสองอัน ทั้งตัววิ่งตัววินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ 15 ชุดเต็มของแอนนาเกาหลี มาฮอดแล้วจัดลงด่วนๆ เนาะค่ะพี่น้อง เอา พ้อกันคลิปหน้า อ่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้คลิปนี้พี่น้องโชคดี มันๆ เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ กับน้องแอนนาเกาหลี กดไลค์กดแชร์ให้แม่ครัวแหน่เด้อค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ